BTS Channel สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีข่าวดีของโต้วเซียวนักแสดงหนุ่มจีนชื่อดังนะคะ ที่เข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับโต้วเซียวพระเอกจีนชื่อดังและเหอเฉาเหลียนหรือลอลินดาโฮ ลูกสาวของสแตนลีย์โฮเจ้าพ่อมาเก๊าผู้สร้างอาณาจักรคาสิโนอันเลื่องชื่อ โดยจัดงานวิวาห์ขึ้นอย่างหรูหราที่รีสอร์ทซิกเซนต์ อูลูวาตูบาหลีนะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ ทั้งคู่ออกเดทกัน สี่ ปีก่อนจะเข้าวิวาห์แบบประเพณีจีนดั้งเดิม สวมชุดสีแดงและทองนะคะ พร้อมปักปิ่นรูปมังกรและนกฟินิกซ์ มีรายงานข่าวมานะคะว่า งานวิวาห์ของคนทั้งคู่นั้นใช้เงินไปประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญฮ่องกง หรือราวๆ สองร้อย กว่าล้านบาทเลยนะคะ จัดขึ้นอย่างหรูหรา โดยนอกจากงานแล้วก็ยังมีกำหนดการเดินทาง สาม วันสำหรับแขก และได้จ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแขกที่มาร่วมงานนั้นก็มีแต่เพื่อนสนิทและครอบครัว ทั้งนี้ทั้งคู่ก็ได้บินไปที่บาหลีเพื่อเตรียมการสำหรับงานแต่งขณะที่แขกของพวกเขานั้นมาถึงพิธีก่อนหนึ่งวันค่ะ ทั้งนี้โต้วเซียวใช้ชีวิตอยู่ในแคนาดาก่อนกลับมาประเทศจีนในปี สองพันแปด มีชื่อเสียงจากบทบาทในภาพยนตร์ของจางอี้โหม่ในหนังเรื่อง The Love of the Hawthorn Tree นะคะ ก่อนจะได้รับบทพระรองในเรื่องชูเฉียวจอมใจจารชนนะคะ และยังมีผลงานอีกมากมายอาทิเช่น จอมนางพิชิตบัลลังก์ น้ำตาสวรรค์ เปลวไฟแห่งสงคราม บ่วงรักเพลิงสงคราม กาลเวลาหวนกลับ สิบ ปีต่อมา สิบ ปีไม่สายที่จะรักกัน ลิขิตสวรรค์ผ่าบัลลังก์มังกร ให้รักของฉันโอบกอดใจเธอ เป็นต้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ BTS Channel กันด้วยนะคะ อ้อ เกือบลืมไปค่ะ แอดมีอีกหนึ่งเรื่องที่มาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนั่นก็คือ ทางช่องได้เพิ่มช่องทางการติดต่อกับท่านผู้ชม ผ่านทางแอป TikTok นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปร่วมสนุกไปกดติดตามได้ในแอป TikTok นะคะ โดยกดสัญลักษณ์ TikTok นะคะ ผ่านหน้าช่อง YouTube ของเราก็สามารถเข้าไปร่วมแจมไปร่วมสนุกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย